Bienvenue à Papillon World สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน ดูอากาศวันนี้สิคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อากาศหนาวแล้วก็ที่หมักเซยนะคะ ฝนตกแบบพรำๆค่ะ วันนี้ล็อกดาวน์เช่นเคยนะคะ ร้านอาหารทุกอย่างปิดค่ะ แต่ว่าเราสามารถออกไปรับอาหารมาทานที่บ้านได้นะคะ และนี่คริสกับคุณพี่ก็กำลังจะไปที่ โอ้ ร้าน Falafel ที่หนึ่งในดวงใจของเรานะคะ เป็นร้าน Falafel ที่อยู่ใกล้ๆกับโอเปร่าค่ะ ชื่อร้านอู Falafel เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปรีวิวร้านนะคะ ซึ่งตอนนี้ ไม่ไม่สามารถที่จะนั่งทานที่นั่นได้ แต่เราจะซื้อมาทานเป็นอาหารกลางวันค่ะ แล้วก็ต่อด้วยไปที่คาฟูค่ะ ไปซื้ออาหารมาทานตอนเย็นนะคะ ต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ตามไปดูกันค่ะหนึ่งวันกับคริส ที่เห็นอยู่นี่ก็คือร้าน pâtisserie ที่ขายเค้กนะคะ ที่ดังที่สุดในหมักเซย เพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ ทุกคน take คิวแบบต่อคิวยาวมากจนถึงหัวโค้งนี้เลยอ่ะโอ้ลาลา ก็วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดอะเนาะว่าล่ะ darling allez go ถึงแล้วนะคะ ที่นี่แหละค่ะ ร้านโอฟาลาเฟลอยู่แถวแถวเอ่อโอเปร่านะคะ ชุกุชุกุชู ฟาลาเฟลฟาลาเฟล ตอนนี้สั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รอที่จะ รับกลับค่ะ สั่งแล้วก็รับกลับวิ C'est fini.
ตอนนี้ได้ Falafel มาแล้วนะคะ แล้วก็ต้องมาหาที่ยืนกินค่ะ ก็เลยมายืนกินอยู่ใน นี่ เป็นศาลานะคะยอศาลาเอาไว้ฟังโอเปร่าเล่น เอ๊ะหนาว วันนี้หนาว ฝนตกแล้วก็หนาว โอเค Bon appétit ทุกคน อิ่มมากเลยนะคะสำหรับ Falafel นะคะ อิ่มสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้กำลังขับรถไปที่คาฟูค่ะ ไปซื้อ fruits de mer นะคะ มาทานดินเนอร์กันคืนนี้ค่ะ ต้อนรับปีเก่า เอ้ยไม่ใช่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อนตอนนี้คริสอยู่ในคาฟูแล้วนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ของเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยค่ะ เพราะว่าเป็นล็อกดาวน์แล้วก็เป็นคริสต์มาสปีใหม่ด้วยนะคะ หยุดยาวๆ อยู่บ้านกันยาวๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของเนี่ยก็จะหมด shelf กันเลยนะคะอืมนี่ก็คืออาหารมื้อค่ำของคริสกับคุณพี่ค่ะ ฉลองคริสต์มาสกันสองคน ดู shelf สิ เกลี้ยง shelf เลยนะคะ shelf นี้เป็น shelf ขายพวกแซลมอน อันนี้เป็นส่วนของผักต่างๆค่ะ เกลี้ยงเช่นกันนะคะ วิ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นมื้อค่ำของคริสและคุณพี่แล้วนะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เราก็ฉลองกันสองคนตายายค่ะ ปกติแล้วทุกๆปีคริสกับคุณพี่จะต้องออกไปทานอาหารที่ร้านอาหารนะคะ แต่ตอนนี้ที่ฝรั่งเศสโควิดล็อกดาวน์ค่ะ ทุกคนจะต้องเฉลิมหลอกเฉลิมฉลองกันที่บ้านนะคะ ก็ มื้อพิเศษของเราสองคนวันนี้ค่ะ เราไปซื้ออาหารกันเองนะคะที่คาฟูค่ะ แล้วก็ไปสั่งเซต fruits de mer ที่นั่นนะคะ ก็ <laughs> Bravo! Merci ค่ะ darling.
Mmh.
Bonne santé.
Bonne année deux mille vingt et un à tous et j'espère qu'elle sera bien meilleure que celle de deux mille vingt.
C'est bon? Caviar.
Excellent.
Excellent. Foie gras, c'est bon aussi, non?
Prête.
Mm, c'est c'est bon.
ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม Vlog ของคริสนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ และขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วพบกัน Vlog หน้า Au revoir à la prochaine สวัสดีปีใหม่ค่ะ